เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกับคุณพงษ์พันธ์จงรักนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับเรื่องราวของการอนุมัติงบประมาณจำนวน594ล้านบาทเพื่อนำไปใช้ในโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวในฤดูการผลิตปี 2564 ถึงปี 2565 นะครับในช่วงแหล่งทุนครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินอาชีพในฝันและรถออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการเพียงแค่ส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใคร เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อ First Life First Home สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรก สามารถยื่นกู้ได้ภายในวันที่31สิงหาคม 2565 นะครับนี่เป็นข้อมูลครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ First Life First Home สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกสามารถยื่นกู้ได้ภายในวันที่31สิงหาคม 2565 นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ First Life First Home สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกสามารถยื่นกู้ได้ภายในวันที่เท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานผลการดำเนินงานของธนาคารในบทบาทออมสินเคียงข้างฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเพื่ออนาคตไทยอย่างยั่งยืนในการดำเนิน ภารกิจธนาคารเพื่อสังคมลดความเหลื่อมล้ำสร้างการเข้าถึงแหล่งเงินที่เป็นธรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและมาตรการต่างๆกว่า 41 โครงการด้วยกันทั้งการช่วยคนไทยเข้าถึงแหล่งทุนการเข้าถึงสินเชื่อในระบบการผ่อนปลนหนี้การเพิ่มโอกาส การประกอบอาชีพมีเงินทุนหมุนเวียนนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวซึ่งทั้งหมดสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้แล้ว12 ล้าน 9 แสนรายด้วยกันและได้นำเงินส่งเข้ากระทรวงการคลังไปจำนวนทั้งหมด 16,000 ล้านบาท เมื่อวานนี้ครับวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นะครับนายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับ ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายโดยรฟม.ได้ดำเนินการศึกษารายละเอียดความเหมาะสมของโครงการดังกล่าว พบว่าเป็นประโยชน์ต่อการให้บริการกับประชาชนและสาธารณะโดยจะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนแจ้งวัฒนะ และการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องและรฟม.ได้มีการเจรจากับผู้รับสัมปทานคือบริษัทนอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดซึ่งได้มีข้อเสนอเพิ่มเติมโดยผู้รับสัมปทานจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการและการลงทุนส่วนต่อขยายเองทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วยค่าก่อสร้างงานโยธาค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินค่างานระบบรถไฟฟ้าในส่วนต่อขยายและรฟม.ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการส่วนต่อขยายแต่อย่างใดและยังเป็นการเพิ่มโอกาสที่รฟม.จะได้รับส่วนแบ่งผลตอบแทนเพิ่มเติม ทั้งนี้รฟม.ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของสัญญาร่วมลงทุนพระราชบัญญัติในการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพุทธศักราช 2556 พระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐกับเอกชนพุทธศักราช 2562 รวมไปถึงพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 และพุทธศักราช 2561 ในทุกขั้นตอน จึงขอเรียนยืนยันว่ารฟม.ได้ดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายเพื่อประโยชน์ของประชาชนและภาครัฐโดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและยึดหลักธรรมาภิบาลโดยเคร่งครัดนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ครับได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจในการส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมระหว่างธกส.กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นกรมส่งเสริมการเกษตรและสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนด้วยเทคโนโลยีด้านเกษตรกรรมยั่งยืนพร้อมกับส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ชุมชนด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ การอนุมัติงบประมาณจำนวน594ล้านบาทในโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวปี 64/65 นะครับพูดคุยกับคุณพงษ์พันธ์จงรักผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพงษ์พันธ์ครับ เอาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับโครงการนี้ก็มีที่มาที่ไปคุณฟังครับซึ่งน่าสนใจเพราะว่า เป็น มาแล้วนะฮะคุณพงษ์พันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับผมพงษ์พันธ์จงรักผู้ช่วยผู้จัดการธกสครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ขอเรื่องทราบเรื่องที่มาที่ไปของโครงการบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพข้าวที่มีการอนุมัติงบประมาณมา594ล้านบาทนะฮะที่มาที่ไปตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
สำหรับโครงการนี้ครับคุณพีรพัฒน์และผู้ฟังรายการ
ครับ
ทางบ้านนะครับเกษตรกรนะครับ
ครับครับ
สำหรับโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการผลิต สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวฤดูการผลิตปี 64/65 ที่ครม.ได้เห็นชอบ อนุมัติเพิ่มงบประมาณเพิ่ม 594 ล้านเมื่อ 17 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมาเป็นโครงการที่ต่อเนื่องกับโครงการที่ครม.ได้เห็นชอบไปช่วงปลายปีที่แล้วครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
เป็นเนื่องด้วยเกษตรกรที่ปลูกข้าวในฤดูกาลนี้เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นตามสภาพของดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวย
ครับ
นะครับก็เลยมีการขึ้นทะเบียนการปลูกข้าวเพิ่มขึ้นดังนั้นวงเงินที่อนุมัติไว้คราวแรกนะไม่เพียงพอกับจำนวนที่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนก็เลยมีการขอเพิ่มเติมงบประมาณในครั้งนี้มาอีก594ล้านครับท่านครับ
ครับภาพรวมนี่เป็นยังไงครับในการดำเนินโครงการนี้ฮะ
ภาพรวมโครงการนี้เนี่ยนะครับก่อนที่คณะ รัฐมนตรีจะเห็นชอบเพิ่มเติมในคราวนี้นะครับ เราได้ดูแลพี่น้องเกษตรกร รัฐได้โอนเงินธกส.ได้โอนเงินตามโครงการนี้ให้พี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วเนี่ยประมาณ 4.632 ล้านครัวเรือนครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ
ประมาณ 4.63 ล้านครัวเรือนเป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงแล้วประมาณสัก 53,871 ล้านเศษครับ
ครับ ครับ อันนี้หมายถึง
นั่นครับ
เชิญต่อครับคุณพงษ์พันธ์เชิญนะ
นั่นคือก่อนที่ครม.จะเห็นชอบวงเงินเพิ่มเนี่ยหมายถึงว่าเราได้โอนเงินตามโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวเนี่ยไปยังครัวเรือนเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิตเนี่ยไปแล้ว
ครับ
4.6 ล้านครัวเรือนครับเป็นเม็ดเงินถึง 53,800 กว่าล้านครับท่าน
อ๋อครับแสดงว่าถ้าใครที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่มีบัญชีหรือว่าอยู่ในรายชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณสมบัติที่สำคัญของพี่น้องเกษตรกร ที่จะได้รับความช่วยเหลือตามโครงการของรัฐบาลครั้งนี้นะครับ
ครับ
อาจจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขโครงการเดิมนะครับคือหลักเกณฑ์ง่ายๆครับคุณพีรพัฒน์ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนครับ
ผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรปี 65 2565 64/65 นะครับรอบที่1เนี่ยนะครับก็คือรอบนาปีทั่วๆไปเนี่ยนะครับต้องขึ้นทะเบียนไว้แล้ว2เนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าหลังจากท่านขึ้นทะเบียนแล้วเรารัฐก็จะมีข้อมูลของท่านแล้วล่ะกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะส่งข้อมูลนี้มายังธกส.
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะโอนเงินเมื่อตรวจสอบทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะโอนเงินช่วยเหลือเนี่ยหลักเกณฑ์ก็คือช่วยเหลือไร่ละพันครับท่าน
ครับ
ไร่ละพันครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน20ไร่
20 ไร่ครับ
ก็คือสรุปว่าครัวเรือนหนึ่งจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในคราวนี้ไม่เกิน 20,000 บาทครับ
ครับ
ซึ่งธกส.จะโอนเงิน จำนวนเนี้ยตามครัวเรือนที่ตามจำนวนไร่ที่ท่านขึ้นทะเบียนจริงเนี่ยนะครับขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยธกส.สมมติว่าผมขึ้นทะเบียนไว้10ไร่
ครับ
ธกส.ก็จะโอน10 คูณพันก็
10,000 บาท
10,000 บาทเข้าบัญชีเกษตรกร
ครับ
โดยตรงเลยครับไม่ผ่านตรงไหนครับซึ่งเกษตรกรผมเชื่อว่าวันนี้เกษตรกรในบ้านเราเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่า99%แล้วฮะ
โดยตรงเลย ครับ
มีบัญชีเงินฝาก กับธกส.อยู่แล้วเกือบ ทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่าเขาต้องทราบเงื่อนไขดีแล้วใช่ไหมครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
ใช่ครับครับคุณพีรพัฒน์คือโครงการนี้นะครับเป็นไม่ใช่ปีแรกเหตุผลที่เรามีความเชื่อว่าเกษตรกร
ครับ
ทราบเงื่อนไขโครงการนี้ดีเพราะว่าโครงการนี้รัฐบาลเองได้ช่วยมาต่อเนื่องมาประมาณเป็นปีที่3ถึงปีที่4แล้วครับท่าน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าผ่านมาแล้วพอสมควรทีนี้โครงการนี้เนี่ยประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับหรือว่าได้รับไปแล้วนี่คืออะไรบ้างครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ประเด็นสำคัญของโครงการนี้ในหลักการที่รัฐบาลได้กำหนดโครงการนี้ขึ้นมาก็คืออยากจะประการที่หนึ่งก็คืออยากจะ บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงต้นฤดูการผลิตการทำนาในแต่ละปีนะครับท่านนะครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตที่นับวันก็จะสูงขึ้นค่าน้ำค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็อันนี้นี่คือต้นน้ำในช่วงเริ่มต้นการผลิต
ครับ
พอในช่วงของขั้นปลายนะครับท่านในช่วงที่ได้ผลผลิตแล้วจะเก็บเกี่ยวเนี่ยทำอย่างไรพี่น้องเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างมีคุณภาพและได้ผลผลิตที่ดีความชื้นที่ต่ำเพื่อให้ได้ราคาข้าวที่สูง
ครับ
ในขั้นตอนเหล่านี้รัฐเลยเห็นว่าน่าจะมีเงินสนับสนุนไอ้ไร่ละพันเนี่ยเข้าไปให้พี่น้องใช้เงินก้อนนี้อย่างเช่นในช่วงปลายฤดูเนี่ยทำคุณภาพ ข้าวเปลือกที่ออกมาอย่างเช่นกระบวนการตากกระบวนการสีหรือกระบวนการเก็บเกี่ยวที่เป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าพี่น้องเกษตรกรในช่วงที่ยังไม่ได้รับผลผลิตในช่วงปลายฤดูเนี่ยถ้าได้เงินก้อนนี้ไปเนี่ยก็สามารถใช้ในการบริหารจัดการเก็บเกี่ยวเพื่อให้ข้าวมีคุณภาพสูงและได้ราคาครับตรงนี้เป็นประโยชน์ทางตรงเลยนะครับและประการที่สองเนี่ยที่รัฐบาลเห็นว่า
ครับ ครับ
โครงการนี้ จะช่วยพี่น้องเป็นการช่วยจูงใจให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการทำนาให้สูงขึ้น
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับคุณพีรพัฒน์และพี่น้องผู้รับฟังทางบ้านครับถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยทำคุณภาพข้าวเปลือก ได้คุณภาพสูงอย่างเช่นว่าสิ่งเจือปนต่ำ
ความชื้นน้อย
ความชื้นต่ำความชื้นน้อยนะครับราคาก็จะขึ้นตามคุณภาพเหล่านี้
ครับ ใช่ครับ
ผลมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็จะตกสู่เกษตรกร มูลค่าเพิ่มนี้ก็เกิดขึ้นอยู่กับประเทศไทยใช่ไหมครับเวลาเราส่งข้าวไปขายต่างประเทศเนี่ยข้าวเรามีคุณภาพเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำคุณภาพอย่างนี้เนี่ย
ครับใช่ครับ
ประเทศไทยก็จะมีรายได้จากการส่งออกข้าวในแต่ละปีซึ่งมีจำนวนที่สูงเนี่ยได้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนั่นคือผลประโยชน์ที่โครงการนี้จะได้รับในแง่ของตัวเกษตรกรโดยตรงและก็ผลประโยชน์ที่จะตกกับประเทศชาติครับท่าน
ครับ ครับแหมน่าสนใจนะที่มาโครงการนี้ตลอดจนวิธีการบริหารจัดการเราก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย594ล้านบาท
ครับผม
ปีหน้าหรือว่าคราวหน้าอาจจะต้องเพิ่มอีกไหมฮะ
ทุกปีที่ผ่านมาครับครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ถูกถามเผื่อไว้กัน ครับ
จากฐานข้อมูลของการขึ้นทะเบียนซึ่งพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวนี้ต้องภูมิใจนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือแม้กระทั่งทุกพืชเนี่ยนะครับ สนใจในการ มุ่งมั่นในการไปขึ้นทะเบียนการเพาะปลูกพืชเนี่ยทุกปี
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นหัวใจครับคุณพีรพัฒน์ครับและพี่ผู้ฟังทางบ้านครับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรไปขึ้นที่ท่านเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเนี่ยนะครับผมว่า
ครับ
ชุดข้อมูลจากการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะเป็นชุดข้อมูลที่ทางรัฐบาลจะได้นำมาจัดการบริหารจัดการการผลิตพืชแต่ละชนิดในประเทศไทยได้ดี
ครับ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนผ่านรายการของคุณพีรพัฒน์ก็คือว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรทุกปีหรือถ้าจะมีต้องขึ้นทุกปีนะครับท่านครับ
ครับ
ขึ้นทุกปีแล้วก็ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็ต้องแจ้งปรับเพิ่มอย่างเช่นทำนาเพิ่มขึ้นทำนาลดลงก็
หมายถึงปีละครั้งหรือเปล่าฮะหรือว่า
ปีละครั้งครับท่านใช่ครับปีละครั้ง
ถ้าเกิด
ข้อมูลตรงนี้ครับถ้าพี่น้องเกษตรกรไปขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลตามเวลาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดเนี่ยข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์และเวลารัฐบาลรัฐจะช่วยเหลือ
ครับ
พี่น้องไม่ว่าผลิตพืชไหนเนี่ยเขาก็จะมีฐานข้อมูลในการช่วยเหลือได้รวดเร็วครับท่าน
ครับครับว่าเป็นเกษตรกรตัวจริงนะฮะอืม
เหมือนโครงการนี้ครับ ใช่ครับเหมือนโครงการนี้ฮะเกษตรกร
ครับ
ผู้ทำนาในฤดูทำนาปีเนี่ยขึ้นทะเบียนมาโดยเฉลี่ยประมาณละ 4.6 ล้านครัวเรือนทุกปีครับท่านประมาณนี้ครับ 4.62 ล้านครัวเรือน 4.4 แสนไอ้ 4,630,000 กว่าครัวเรือนอยู่ประมาณนี้ครับเป็นข้อมูลที่เราได้เฝ้าติดตามมา3ปีที่ผ่านมาก็ประมาณนี้มาตลอดก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกร
ครับ
มีความพร้อมด้วยตัวเองดีครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นวิธีการบริหารจัดการที่เราทำกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดจะมีเกษตรกรรายใหม่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้จำเป็นไหมครับว่าจะต้องไปขึ้นทะเบียนด้วยนะครับคุณผู้พันเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้อย่างนี้ครับคุณเทียพีรพัฒน์ครับผู้ฟังทางบ้านครับบางครั้งเกษตรกรแตกครัวเรือน ใช้คำว่า
ใช่ใช่ใช่
แตกครัวเรือนแยกครัวเรือนลูกหลานแยกไปมีทะเบียนบ้านมี
มีลูกมีหลานไปนะครับ ครับ
แบ่งที่ดินที่นาทำการผลิตนะครับก็หลังจากเกษตรกรครัวเรือนใหม่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องไปขึ้นทะเบียนในนามของท่านเองนะครับ จากบ้านเลขที่1เป็นบ้านเลขที่1/1นะฮะบ้านเลขที่1/1ก็ต้องไปขึ้นทะเบียน เกษตรกรด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญครับ
ครับ อ๋ออันนั้นเกษตรกรต้องทราบแล้วนะฮะเราก็พยายามที่จะชี้แจงตรงนี้อืม
ใช่ ครับผมครับผม
ครับ ผมถามเผื่อนิดนึงคุณพงษ์พันธ์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าปุ๋ยมันจะราคาแพงขึ้นเนี่ยเราเตรียมมาตรการอะไรไว้ดูแลบ้างหรือเปล่าตรงนี้
สำหรับในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นที่ทราบดีว่า จากปัญหาภายนอกประเทศกระทบมาถึงภายในโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
วันนี้ ต้นทุนในการผลิต ค่อนข้างจะสูงไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่า
ครับ
น้ำมันนะฮะน้ำมัน สิ่งที่ธกสในฐานะที่ธกสเป็นธนาคารของรัฐที่ดูแลภาคการเกษตรภาคชนบทอยู่เนี่ยนะครับสิ่งนี้เราตระหนักถึงความกังวลใจความเดือดร้อนของพี่น้อง การสนับสนุนสินเชื่อเราดำเนินการเราอำนวยสินเชื่อเพื่อการผลิตมาทุกปีนะครับคุณปิยพัฒน์
ครับ
ปีนี้เรามองสองเรื่องครับเกษตรกรที่ยังไปไหวเนี่ยเราก็อำนวยสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรน
ครับ
อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าปกติไปนะครับก็
ต่ำมากต่ำมาก
ครับต่ำมากครับพูดกันในท้องตลาดใช่ครับเพราะว่าเราเป็นธนาคารของรัฐที่เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกร
ใช้คำว่าต่ำมาก ครับ
กับเกษตรกรรายที่ท่านมีปัญหาในเรื่องของ สมมติว่าเป็นปัญหาในการผลิตหรือว่าความสามารถในการชำระหนี้ลดลงมีอาจจะเจอปัญหาทางอื่นด้วยปัญหาแรงงานปัญหาลูกหลานไม่มีคนทำการเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ขยายเวลาชำระหนี้ให้ครับวันนี้เราก็
อ๋อ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลวันนี้โครงการพักชำระหนี้จากโครงการจากวิกฤตโควิดเนี่ยอาจจะสิ้นสุดแล้วแต่ว่ามาตรการปกติของธกสนะครับเราก็ยังมีขยายลดปลดขยายหนี้ให้ลูกค้าเกษตรกรอยู่เป็นวิธีปฏิบัติปกติครับดังนั้นเรายังดูแลพี่น้องที่ทั้งสองกลุ่มนี้อย่างสม่ำเสมอครับท่าน
ครับ อ๋อครับ ครับได้เลยครับเอาละครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณพงษ์พันธ์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับครับ ขอบพระคุณมากครับคุณปิยพัฒน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณพงษ์พันธ์จงรักนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับเรื่องของโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว ในฤดูการผลิตปี 2564 ถึง 2565 นะครับจำนวน 594 ล้านบาทครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อ First Life First Home สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกเนี่ยนะครับคำถามคือสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้ภายในวันที่เท่าไหร่คำตอบคือภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นี้นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ